ก็การเพาะต้นกล้าในแก้วนะคะ ก็ เหมือนในคลิป ผักสลัดดูนะคะ หรือว่าปลูกผักไร้ดินนะไม่ว่าใช้ตัวนี้ ก็คือไม่เจาะรู เนี่ย คือการทำวิธีเนี้ยทั้งประหยัดปุ๋ยและประหยัดน้ำนะคะ ก็เหมือนเดิมใส่มะพร้าวสับลงไป หนึ่งส่วนสาม นะคะ แล้วก็ใส่ดิน ดินก็ดินถุงผสม ขุยมะพร้าว pramaew ka ผสมขุยมะพร้าว อย่าให้เต็มแก้วนะคะ เพราะเวลาใส่น้ำมาเดี๋ยวจะล้น นี่นะ แล้วก็ใส่น้ำค่อยๆใส่ ให้น้ำมันซึมเข้าไป ถ้าเราใส่เลยทีเดียวพรวดมันก็จะล้น เพื่อค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ คือช่วงแรกอะ ไม่ต้องให้น้ำถึงข้างล่างก็ได้ ถ้าเราขี้เกียจรอ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่เม็ดหรือต้นไม้ไปแล้วเราก็ต้องรดอีก ตอนนี้ pramaew ka จะ ทำตัวอย่าง สองแก้ว ก็คือเมล็ดที่เป็นเมล็ดใหญ่ อย่างเช่นพวกฟักแฟงหรือ อะไรใหญ่ๆอะ <laughs> อย่างเงี้ยใหญ่ไหม นะ อันนี้ก็คือถั่วอีโต้ ถั่วอีโต้แดงนะคะ แล้วก็จะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราก็จะเป็นเมล็ดที่แบบเล็กๆ อย่างมะเขือหรือพริก เราก็จะโรยตามกระถางอย่างเงี้ย โรยตามข้างกระถางต้นไม้ก็ได้ ก็คือเขี่ยเขี่ยคุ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 ยดินเนี่ยนะ แล้วก็โรยเมล็ด แล้วเราก็เขี่ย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 กบ แล้วก็รดน้ำปกติ อย่างเงี้ย แล้วก็ ต้นยาวไปหน่อย ประมาณว่าไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ดันดินให้แน่นๆนะคะ เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็คือถั่วโต้แดง ตัวนี้คือพริก อันนี้ไม่แน่ใจพริกอะไร พริกพิโรธหรือเปล่า ตัวนี้ก็คือถั่วอีโต้ คือถั่วอันนี้ นะคะ ตัวนี้ได้เวลาลงดินแล้วแต่ยัง ยังไม่มีความขยัน นี่ก็จะงอกมาอย่างนี้ ตอนนี้ก็ไม่มี ไม่มีรูนะ เนี่ย ไม่มีรู ต้นยาวแล้วเห็นไหม ยาวเป็นเมตรแล้วเนี่ย เลื้อยมายาวเป็นเมตรแล้วเนี่ย ยัง ยังไม่มีความขยันเอาลงดิน เดี๋ยว ตัวนี้ก็จะคือพริก ที่ปลูกในแก้ว จะบอกว่าขนาดเราปลูกในแก้วนะ น้ำก็ยังแห้งไวอะ ว่าต้นเขาโตแล้ว ตัวนี้ก็รอ รอย้ายลงดินหรือลงกระถาง ไม่มีรูนะคะเนี่ย นี่ก็กำลังออกดอก เห็นไหม ตัวนี้อุ้ย ตัวนี้ กำลังออก ได้กินเมล็ดแล้ว นี่อีก มันก็จะเป็นพริก คือปลูกหลายพริกไม่รู้ว่าพริกอะไรบ้าง ปลูกได้นะคะ ที่ว่าเราต้องให้น้ำระบายอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้แหละ pramaew ก็ปลูกแบบให้น้ำมันแช่อะ ก็คือถ้าน้ำเนี่ยไม่ท่วมถึงถึงโคนเนี่ย ยังไงมันก็ไม่เน่าตายอะ อย่างมากก็อ่ะสักครึ่งนึง หรือหนึ่งส่วนสาม แล้วถ้าหน้าฝนทำยังไงล่ะ pramaew ถ้าหน้าฝนไม่ตกทุกวันจริงๆอ่ะ เขาก็จะดูดน้ำไว หรือถ้ากลัวจริงๆก็ก็เจาะรูตรงนี้ค่ะ เจาะรูให้น้ำระบายออกตรงนี้ ตัวนี้ แต่ก็ได้เห็นไหม ต้นนี้ต้นเล็ก ต้นเล็กหน่อยก็คือน้ำเขาก็ยังชื้นๆ ดินเขาก็ยังชื้นๆอยู่ เนี่ย ก็คือถ้าต้นใหญ่เนี่ยเขาจะกินน้ำเยอะ ถ้าเวลาเราปลูกเนี่ยเราต้องเด็ดยอด เราเด็ดยอดทิ้งไปเลย นี่ก็คือเด็ดยอดทิ้ง แล้วเดี๋ยวว่ายลูก แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตก เวลาโตเขาโตหน่อยแล้วก็เด็ดยอด เขาก็จะได้แตก แตกเป็นพุ่มแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาไปลงดิน หรือว่าเอาไปลงกระถางต่อนะคะอันนี้ นี้รู้สึกว่าจะเป็น ลำโพงกาสลัก นะ จำชื่อไม่ได้ นี่นะคะ ก็มีอารมณ์กระถางบ้างแล้ว กำลังเพาะเมล็ดอยู่นะคะ จะเป็นทานตะวันตัวนี้ พอดีว่าไม่ปลูกผักแล้ว นี่เป็นทานตะวันแดง นี่จะเป็นทานตะวันเหลือง ก็คือเพาะหนึ่งเมล็ด ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เรา ถ้าเป็นเมล็ดใหญ่ๆไม่ใช่ต้นใหญ่ๆ ถ้าเป็นเมล็ดใหญ่ๆ แล้วก็เพาะในแก้วแบบนี้ได้เลย ไม่ปลูกผักแล้วค่ะ เพราะว่าแม่สาวน้อย แม่สาวน้อย ทั้งหลายแหล่ กินหมดเลย